สวัสดีครับ วันนี้พามาชมองค์พญาครุฑ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ของหลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทอง สวยๆเลยเลี่ยมทองมาทองคำแท้นะครับผม ดูครับ ผลิตแค่ 3,000 องค์นะครับ เจิมแดงมาด้วย ตรงนี้เป็นรอยเจิมมือหลวงพ่อนะ หลวงพ่อเจิมเองกับมือเป็นผงแดงนะครับผม ผลิตจำนวน 3,000 องค์ <coughs> เนี่ยด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อ มีหมายเลขกำกับนะครับผมตอบโค้ด เนี่ยลองดู หมายเลข 1612 นะครับผม ด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อนะครับผม ข้างล่างเลื่อนสมณศักดิ์ รุ่นนี้เลื่อนสมณศักดิ์นี่ลูกศิษย์เล่นหากันอยู่ หมื่นกว่าบาทนะครับผมหมื่นหลายหมื่นเลย เนี่ยดูหน้าครับหน้าคมๆเลยนะครับผมเนี่ย ปากแหลมๆเลย ผิวลุ้งนะครับ สวยองค์จริงสวยมากครับผมองค์นี้รอยเจิมแดงนะครับผม องค์นี้พิธีพุทธาภิเษกนี่ ปี 56 นะครับผมตรงกับวันลอยกระทง และรู้สึกว่าจะเป็นวัน บูชาครูด้วยนะครับผมประจำปีของวัดโพธิ์ทองเลย เนี่ยครับเลี่ยมทองมา นี่ห่วงหนาๆนะครับผมเลี่ยมทองมา ทองดีนะครับองค์นี้เลี่ยมทองดีมา เนี่ย งดงามมากนะครับผม มาพร้อมกล่องนะกล่องครบเลย เป็นกล่องเนี่ยครับตรงรุ่นเลยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์อาจารย์วราวัดโพธิ์ทองปี 56 ด้านหน้ากล่องนี่ <coughs> ด้านหน้ากล่องจะเป็นอย่างนี้เป็นกล่องหนังนะครับ ให้ชมเลยใครสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมมีราคาให้นะครับผมราคาแบ่งปันเลย